ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง เป็นชาวมอญโบราณตาค้าขาย
เป็นความสัตย์จริงทุกอย่างเลย
เนี่ยพี่เข้าไปที่อคจรไปปุ๊บแตกแปะเป๊ะเป๊ะจะเหลือเป็นแผ่นทองแดงนี้
เป็นรอยยิ้มแห่งความเมตตา
เที่ยวแล้วปังเพิ่มพลังชีวิต มนุษย์มีความสัมพันธ์กับความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ ความเชื่อในเรื่องของศาสนามีบทบาทในการขัดเกลาจิตใจ และสร้างสรรค์สังคมที่ดี ตำบลบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร ชุมชนที่มีผู้คนหลายเชื้อชาติ ดำเนินวิถีชีวิตที่สงบเรียบง่าย อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก ณ ริมชายฝั่งทะเล ทั้งนี้มนุษย์ยังมีความปรารถนาถึงความก้าวหน้าและชีวิตที่มั่งคั่ง บางส่วนเลือกที่จะเชื่อในสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงแก่จิตใจ และนำมาซึ่งความมั่งคั่งของชีวิต การงานก้าวหน้า การเงินมั่งคั่ง สุขภาพที่ยั่งยืน ความรักสมบูรณ์แบบ ความมั่นคงแคล้วคลาด สิ่งเหล่านี้ล้วนคือหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนต่างไขว่คว้า ดังเช่น วัดบางหญ้าแพรกที่มีความเชื่อความศรัทธาในด้านการเงิน เงินมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งนอกจากการตั้งใจประกอบอาชีพการงาน ยังมีความเชื่อในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ เพื่อเสริมสร้างพลังอำนาจ ให้มีทรัพย์หลั่งไหลเข้ามาได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น
หลวงปู่ใหญ่ท่านเป็นพระประธานที่วัดบางยะแพรกชาวบ้านที่นี่ก็จะนับถือหลวงปู่ใหญ่กัน ถ้ามีเรื่องทุกข์ใจก็มาขอพรจากหลวงปู่ใหญ่ อาโนกเป็นชาวมอญโบราณ แล้วเวลาเรามีเรื่องอะไรเราก็จะมาจุดธูปขอพรอาโนก ขอให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง จะสังเกตว่ามีพวงมาลัยมีอะไรเยอะแยะนั่นคือว่าสำเร็จ ที่นี่สวดมนต์กันทุกวันวันหลวงพ่อมาลัยท่านจะเน้นให้มาสวดมนต์กันประจำเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านเลย ถ้าเราใครมีทุกข์มาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อยิ้มให้เราก็จะคลายทุกข์ หลวงพ่อจะยิ้มเสมอเลย วัตถุมงคลของท่านนี่ทุกคนนับถือหมดเลย
เนี่ยครับเต้าดูดซับถ้าทำธุรกิจก็แบบเสริมหนุน ให้ดีขึ้นนะครับ
จากเช่าอาคารธุรกิจเล็กๆจนมาตอนนี้เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ศรัทธามากเลย
ทำไมของอาจารย์
ท่านประสบกับตัวเองเลย
ปัจจุบันคงเป็นเรื่องยากหากเราดำเนินชีวิตได้โดยไร้เงิน แม้ว่าบางครั้งเงินก็สร้างความสุขให้เราได้เพียงชั่วคราว ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทยล้วนมีวิถี ธรรมเนียม ความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมาย หากต้องการไปขอพร ขอพลังพิเศษเกี่ยวกับการเงิน ยังมีสถานที่อื่นๆที่เราได้รวบรวมไว้จากทั่วประเทศ ชุมชนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากจะมอบความสุขทางกาย ยังมอบพลังพิเศษให้กับจิตใจ แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้อีกด้วย
ถ้ามาจังหวัดสมุทรสาครก็ต้องมาวัดบางหญ้าแพรกขอฝากไว้อีกสักวัดหนึ่ง
เที่ยวแล้วปัง เพิ่มพลังชีวิต การเงินมั่งคั่ง วัดบางหญ้าแพรก จังหวัดสมุทรสาคร
สมุทรสาครก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับ